วิธีแก้ความหดหู่และความฟุ้งซ่านแห่งจิตพิคูทั้งหลายก็สมัยใดจิตหดหูสมัยนั้นมิใช่การเพื่อเจริญปัสสธิสัมโพชงมิใช่การเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชงมิใช่การเพื่อเจริญอุเบขาสัมโพชงข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตหดหูจิตที่หดหูนั้นยากที่จะให้ตั้งขึ้นได้ด้วยธรรมเหล่านั้นเปรียบเหมือนบุรุษ ต้องการจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลงเขาจึงใส่หญ้าสดโคไมสดไม้สดพ่นน้ำและโรยฝุ่นลงในไฟนั้นบุรุษนั้นจะสามารถก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลงขึ้นได้หรือหนอไม่ได้เลยพระเจ้าค่าฉันนั้นก็เหมือนกันพิกุทั้งหลายสมัยใดจิตหดหูสมัยนั้นมีใช่การเพื่อเจริญปัสสธิสัมโพชง มีใช่การเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชฌงมีใช่การเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตหดหู่จิตที่หดหูนั้นยากที่จะให้ตั้งขึ้นได้ด้วยธรรมเหล่านั้นทิ่ขู่ทั้งหลายสมัยใดจิตหดหู่สมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงเป็นการเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌง เป็นการเพื่อเจริญปีติสัมโพชงข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตหดหูจิตที่หดหูนั้นให้ตั้งขึ้นได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้นเปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโคลงเขาจึงใส่หญ้าแห้งโคไม้แห้งไม้แห้งเอาปากเป่าและไม่โรยฝุ่นในไฟนั้นบุรุษนั้นสามารถจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโคลงขึ้นได้หรือหนอ ได้พระเจ้าค่าฉันนั้นเหมือนกันพิขุทั้งหลายสมัยใดจิตหดหูสมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชงเป็นการเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชงเป็นการเพื่อเจริญปีติสัมโพชงข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะจิตหดหูจิตที่หดหูนั้นให้ตั้งขึ้นได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้น พิขูทั้งหลายก็สมัยใดจิตฟุ้งซ่านสมัยนั้นมิใช่การเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชงมิใช่การเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชงมิใช่การเพื่อเจริญปีติสัมโพชงข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตฟุ้งซ่านจิตที่ฟุ้งซ่านนั้นยากที่จะให้สงบได้ด้วยธรรมเหล่านั้นเปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะดับไฟกองใหญ่ เขาจึงใส่หญ้าแห้งโคไม้แห้งไม้แห้งเอาปากเป่าและไม่โรยฝุ่นลงไปในกองไฟใหญ่นั้นบุรุษนั้นสามารถจะดับไฟกองใหญ่ได้หรือหนอไม่ได้เลยพระเจ้าค่าฉันนั้นเหมือนกันทิ่ขุทั้งหลายสมัยใดจิตฟุ้งซ่านสมัยนั้นมิใช่การเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงมิใช่การเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌง มิใช่การเพื่อเจริญปีติสัมโพชงข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตฟุง้งซ่านจิตที่ฟุ้งซ่านนั้นยากที่จะให้สงบได้ด้วยธรรมเหล่านั้นภิกุทั้งหลายก็สมัยใดจิตฟุง้งซ่านสมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญปัสสัท t ิสัมโพชงเป็นการเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชงเป็นการเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชง ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตฟุ้งซ่านจิตที่ฟุ้งซ่านนั้นให้สงบได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้นเปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะดับไฟกองใหญ่เขาจึงใส่หญ้าสดโคไมสดไม้สดพ้นน้ําและโรยฝุ่นลงในกองไฟใหญ่นั้นบุรุษนั้นจะสามารถดับไฟกองใหญ่นั้นได้หรือหนอได้พระเจ้าค่าฉันนั้นเหมือนกัน พิขูทั้งหลายสมัยใดจิตฟุ้งซ่านสมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญปัสสธิสัมโพชงเป็นการเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชงเป็นการเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชงข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตฟุ้งซ่านจิตที่ฟุ้งซ่านนั้นให้สงบได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้นพิขูทั้งหลายเรากล่าวสติแลว่ามีประโยชน์ในที่ทั้งปวง